สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ผมแชร์ที่ปรึกษาการขาย Mb Korat Autohaus นะครับ วันนี้แชร์มี e220d AMG Sport มาแนะนำนะครับ คันนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 3,569,000 นะครับผม เครื่องยนต์จะอยู่ที่ 2,000 cc นะครับ แรงม้าอยู่ที่ 194 แรงม้านะครับ 400 แรงบิดนะครับผม เรามาดูชุดแต่งคร่าวๆ และระบบเบื้องต้นกันนะครับ ว่ามีอะไรดีๆบ้างนะครับเริ่มที่กระจังหน้านะครับจะเป็นกระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะครับมาพร้อมกับตราสัญลักษณ์เบนซ์อันใหญ่ๆนะครับเพิ่มความหรูหราและทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ กับไฟหน้านะครับตัวนี้เป็นไฟหน้า LED นะครับเป็น LED High Performance นะครับตัวนี้ก็ให้ความสว่างเทียบเท่ากับ Multi Beam เลยนะครับผมในส่วนล้อแม็กนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็ก five spoke นะครับขนาดที่ 19 นิ้วนะครับขนาดยางอยู่ที่ 245/40 นะครับผมสี Timeless Grey นะครับผมแล้วก็ส่วนนี้นะครับเป็น Keyless Go นะครับระบบเข้าออกรถแบบอัตโนมัตินะครับมาดูภายในนะครับ จุดเด่นของภายในคันนี้นะครับก็จะเป็นไฟ Ambient Light นะครับเปลี่ยนได้ทั้ง 64 สีเลยนะครับผมส่วนหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ MBUX ขนาด 12.3 นิ้วทั้ง 2 ฝั่งเลยนะครับ ทั้งตรงกลางแล้วก็ฝั่งด้านหน้าคนขับนะครับ อันนี้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง Nappa แบบสปอร์ตนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ มาพร้อมกับเกียร์ 9G Tronic นะครับ ตัวนี้เพิ่มความสปอร์ตและเพิ่มอรรถรสในการขับขี่นะครับผม จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นระบบ Dynamic Select นะครับ ตัวนี้ นะครับ เวลาเรากดไปปุ๊บเราก็สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะครับ แล้วก็ยังมี Parking Tronic นะครับ ระบบ ช่วยจอดอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับ ลูกค้าที่หาที่จอดยากที่ไม่สามารถจอดได้ก็ระบบนี้ตอบโจทย์คุณลูกค้านะครับผม เอาละครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจรถคันนี้นะครับ ติดต่อแชร์ได้เลยนะครับ ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ หรือจะโทรสอบถามได้รับคำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวแชร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับผมสวัสดีครับ